การนำเสนอ การดำเนินงาน โครงการ แผนงาน การสร้างเสริมสุขภาพ ป้องกันโรค การสร้างองค์ความรู้ และสร้างความรอบรู้ ประจำปี 2565 ถึง 2566 องค์การบริหารส่วนตำบลเขาสมอคอน โดยการนำของนายเกษมประภากร นายกองค์การบริหารส่วนตำบลเขาสมอคอน องค์การบริหารส่วนตำบลเขาสมอคอน ตั้งอยู่ที่ตำบลเขาสมอคอน อำเภอท่าวุ้ง จังหวัดลพบุรี เป็นอบต.ขนาดกลาง รับผิดชอบ 10 หมู่บ้าน 1,424 หลังคาเรือน ประชากร 4,438 คน มีโรงเรียนในสังกัดจำนวน 1 แห่ง และรับถ่ายโอนโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านเขาสมอคอน มาอยู่ในสังกัดในปี 2555 จำนวน 1 แห่ง มีเป้าประสงค์เพื่อการพัฒนาที่สำคัญ คือ ประชาชนได้รับการพัฒนาตลอดชีพ การส่งเสริมด้านการศึกษา และสาธารณสุข ให้สามารถนำมาใช้ในชีวิตประจำวัน สู่ประชาชนมีสุขภาพดี รางวัลเชิดชูเกียรติ ได้รับรางวัลองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่มีการบริหารจัดการที่ดี 2 ปีซ้อน ประจำปี พ.ศ. 2563 และ 2564 โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านเขาสมอคอน ในสังกัดองค์การบริหารส่วนตำบลเขาสมอคอน มีบุคลากรทั้งหมด 11 คน เป็นรพ.สต.ขนาดกลาง ดูแล 5 หมู่บ้าน 838 หลังคาเรือน ประชากรประมาณ 3,000 คน ผู้รับบริการส่วนใหญ่ เป็นประชาชนที่ใช้สิทธิ์หลักประกันสุขภาพทั่วหน้า ถึง90%และผู้รับบริการสิทธิประกันสังคม ซึ่งมีแนวโน้มเพิ่มสูงขึ้น มีผู้รับบริการเฉลี่ยปีละประมาณ 5,000 ครั้ง การให้บริการส่วนใหญ่ เป็นการตรวจรักษาโรคทั่วไป การให้บริการกายภาพบำบัด และการส่งเสริมทันตสุขภาพตามลำดับ โดยมีแนวโน้มการให้บริการกายภาพบำบัดสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง จากการให้บริการผู้ป่วยทั้งในเขตรับผิดชอบและตำบลใกล้เคียง ผู้รับบริการส่วนใหญ่เป็นผู้สูงอายุและประชาชนวัยทำงาน ประชาชนส่วนใหญ่มารับบริการด้วยการล้างแผล โรคความดันโลหิตสูง โรคเกี่ยวกับความเสื่อมของกระดูกและข้อ และโรคไข้หวัด องค์การบริหารส่วนตำบลเขาสมอคอน ยึดนโยบาย การดำเนินงานตามแผนยุทธศาสตร์ชาติระยะ 20 ปี มุ่งเน้นให้ประชาชนมีความมั่นคง มั่งคั่ง และยั่งยืน ซึ่งสอดคล้องกับนโยบายนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเขาสมอคอน ซึ่งเน้นการพัฒนาระบบบริการสุขภาพ ด้วยเทคโนโลยีและเครื่องมือที่ทันสมัย ตอบสนองความต้องการของประชาชนอย่างแท้จริง ครอบคลุมประชากรทุกกลุ่มเป้าหมาย ประชาชนสามารถเข้าถึงบริการได้อย่างทั่วถึงและเท่าเทียม จากการวิเคราะห์สถานการณ์และศักยภาพในการพัฒนาองค์กร SWOT Analysis ปัจจัยภายในพบว่ามีจุดแข็งคือ มีโครงสร้างขององค์กรที่ชัดเจน มีหน่วยงานรับผิดชอบโดยตรง มีระบบการดำเนินงานในรูปแบบทับโรงพยาบาลท่าวุ้ง และคปสอ.ท่าวุ้ง เพื่อประสานและส่งต่อ มีความร่วมมือจากภาคีเครือข่าย มีบุคลากรสาธารณสุขครบทุกตำแหน่ง และมีการกำหนดนโยบายสาธารณสุขที่ชัดเจน และการวิเคราะห์โอกาสในการพัฒนาจากผู้นำองค์กร ให้ความสำคัญกับงานสาธารณสุข มีแหล่งทรัพยากรในท้องถิ่นที่สำคัญ มีต้นทุนทางสังคม และคมนาคมสะดวก ประชาชนสามารถเข้าถึงบริการได้อย่างทั่วถึง โดยองค์การบริหารส่วนตำบลเขาสมอคอน ได้จัดทำแผนงาน โครงการ และกิจกรรมที่แก้ไขปัญหาด้านสุขภาพของพื้นที่ และตอบสนองนโยบายด้านสุขภาพในปีพ.ศ. 2565 ถึง 2566 แผนงานที่ 1 แผนงานด้านการส่งเสริมสุขภาพประชาชนทุกกลุ่มวัย มีทั้งหมด 10 โครงการ งบประมาณ 310,750 บาท ประกอบด้วย 1. โครงการติดตามเยี่ยมหญิงตั้งครรภ์และหญิงหลังคลอด โดยติดตามหญิงตั้งครรภ์ให้ได้รับการฝากครรภ์ครบตามเกณฑ์ เพื่อให้ลูกเกิดรอด แม่ปลอดภัย และเยี่ยมส่งเสริมสุขภาพมารดาและทารก หลังคลอด ตลอดจนส่งเสริมการเลี้ยงลูกด้วยนมแม่ อย่างน้อย 6 เดือน 2. โครงการส่งเสริมพัฒนาการและการเรียนรู้ของเด็กปฐมวัย โดยการจัดกิจกรรมในการส่งเสริมพัฒนาการเด็กในรูปแบบต่างๆ ตามมาตรฐานกระทรวงสาธารณสุข โดยผู้ปกครองมีส่วนร่วม และยังเป็นการค้นหาเด็กที่มีพัฒนาการล่าช้า ให้ได้รับการกระตุ้น หรือส่งเสริมเพื่อรับการรักษาโดยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญต่อไป 3. โครงการสร้างการเรียนรู้ของเด็กปฐมวัย ด้วยวิธีไฮสโคป โดยพัฒนารูปแบบการเสริมสร้างพัฒนาการเด็กประถมวัยแบบองค์รวม ช่วยเสริมสร้างให้เด็กรู้จักการคิด วิเคราะห์ และแก้ไขปัญหาอย่างมีระบบ ด้วยกระบวนการไฮสโคปของโรงเรียนและศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก ในสังกัดอบต.เขาสมอคอน 4. โครงการแก้ไขปัญหาเด็กที่มีภาวะโภชนาการเกินและภาวะทุพโภชนาการ โดยโรงเรียนร่วมกับนักโภชนะบำบัดและรพ.สต.ในการจัดกิจกรรมให้ความรู้และปรับเปลี่ยนพฤติกรรมสุขภาพโดยผู้ปกครองมีส่วนร่วม 5. โครงการส่งเสริมสุขภาพช่องปากเด็กในวัยเรียน โดยโรงเรียนร่วมกับเจ้าหน้าที่ทันตสาธารณสุขจัดอบรมให้ความรู้และตรวจสุขภาพช่องปากเด็กนักเรียน พร้อมทั้งแจกแปรงสีฟันและยาสีฟันให้กับนักเรียน 6. โครงการสนับสนุนผ้าอ้อมผู้ใหญ่แก่บุคคลที่มีภาวะพึ่งพิงที่ไม่สามารถกลั้นปัสสาวะและอุจจาระได้ตามสิทธิประโยชน์ในระบบหลักประกันสุขภาพในการบรรเทาความเดือดร้อนในด้านค่าครองชีพ 7. โครงการส่งเสริมสุขภาพชมรมผู้สูงอายุ โดยจัดกิจกรรมการประชุมประจำเดือนของสมาชิกชมรม มีการให้ความรู้ การสันทนาการ การออกกำลังกาย และแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในการดูแลสุขภาพของผู้สูงอายุ ร่วมกับชมรมผู้สูงอายุจังหวัดลพบุรี และมีการจัดตั้งกองทุนฌาปนกิจสงเคราะห์สมาชิกชมรมผู้สูงอายุ 8. โครงการพัฒนาคุณภาพชีวิตและยกระดับรายได้ให้กับผู้สูงอายุร่วมกับมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรีในการจัดกิจกรรมเสริมสร้างสมรรถภาพร่างกาย จิตใจ อารมณ์ และการสอนทำอาชีพเพื่อหารายได้เสริมให้กับผู้สูงอายุ 9. โครงการอบรมเยาวชนแกนนำต่อต้านยาเสพติด และ 10. โครงการให้ความรู้คัดกรองมะเร็งเต้านมและมะเร็งปากมดลูกในสตรีกลุ่มเป้าหมาย แผนงานที่ 2 การควบคุมป้องกันโรคติดต่อและโรคไม่ติดต่อมีทั้งหมด 9 โครงการ มีทั้งหมด 9 โครงการ งบประมาณ 185,000 บาท ประกอบด้วย 1. โครงการรณรงค์ป้องกันและควบคุมโรคไข้เลือดออก โดยจัดกิจกรรมในช่วงก่อนการเกิดโรค ช่วงการระบาดของโรค และหลังจากการเกิดการระบาดของโรค โดยอสม.ร่วมกับวัด โรงเรียน ในการรณรงค์สำรวจ แหล่งเพาะพันธุ์ลูกน้ำยุงลาย การพ่นหมอกควันกำจัดยุงลาย ในช่วงก่อนเกิดโรคทุกหลังคาเรือน ส่งผลให้ไม่มีโรคไข้เลือดออกในชุมชน ตั้งแต่ปี 2560 จนถึงปัจจุบัน 2. โครงการสัตว์ปลอดโรคคนปลอดภัยจากโรคพิษสุนัขบ้า ตามพระปณิธานของสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอ เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์ อัครราชกุมารี โดยการสำรวจสุนัขและแมวในชุมชน ประชาสัมพันธ์ การป้องกันโรคพิษสุนัขบ้า และรณรงค์ฉีดวัคซีน ป้องกันโรคพิษสุนัขบ้า ให้แก่สัตว์เลี้ยงทุกหลังคาเรือน 3. โครงการคัดกรองความเสี่ยง ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมสุขภาพ ในกลุ่มเสี่ยงโรคเบาหวาน ความดันโลหิตสูง 4. โครงการส่งเสริมการออกกำลังกาย ขยับกายสบายชีวี ด้วยวิธีเต้นแอโรบิก โดยนำกลุ่มเสี่ยงโรคเรื้อรัง ผู้มีภาวะอ้วน และประชาชนผู้สนใจ มาร่วมออกกำลังกายเต้นแอโรบิก เต้นรำ รำไม้พลอง และการยืดเหยียดกล้ามเนื้อ ที่ลานออกกำลังกายหมู่บ้าน 5. โครงการรถรับส่งผู้ป่วยโรคเรื้อรัง ไปรับการรักษาที่โรงพยาบาล เพื่ออำนวยความสะดวกสำหรับผู้ป่วยโรคเรื้อรัง และผู้สูงอายุที่ไม่สะดวกในการเดินทางไปรับการรักษาที่โรงพยาบาล 6. กิจกรรมให้บริการวัคซีนขั้นพื้นฐานในเด็กแรกเกิดถึง 5 ปี โดยให้บริการฉีดวัคซีนป้องกันโรคขั้นพื้นฐานในเด็กตามเกณฑ์ EPI และให้บริการวัคซีนพื้นฐานในนักเรียนครบ 100% 7. กิจกรรมการให้บริการวัคซีนป้องกันโรคโควิด -19 ในกลุ่ม 608 และประชาชนทั่วไปได้ร้อยละ 90 8. กิจกรรมการให้บริการวัคซีนป้องกันโรคไข้หวัดใหญ่ใน 7 กลุ่มโรคเรื้อรัง ครบ 100% 9. กิจกรรมการสร้างศักยภาพ ความรู้รอบด้านสุขภาพ ในกลุ่มผู้ป่วยโรคเบาหวาน และความดันโลหิตสูง Health Literacy เพื่อสร้างศักยภาพ กลุ่มผู้ป่วยให้มีความรอบรู้ และทักษะการปฏิบัติในการดูแลตนเองได้อย่างถูกต้อง แผนงานที่ 3 การให้บริการฟื้นฟูสมรรถภาพ โครงการให้บริการฟื้นฟูสมรรถภาพ ด้วยวิธีกายภาพบำบัด โดยนโยบายของนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเขาสมอคอน ที่เล็งเห็นความสำคัญของปัญหาผู้สูงอายุ ผู้ป่วยติดบ้าน ติดเตียง ผู้ป่วยโรคกล้ามเนื้อกระดูกและข้อ ให้เข้าถึงการบริการฟื้นฟูสมรรถภาพมากยิ่งขึ้น โดยจัดจ้างนักกายภาพบำบัดประจำรพ.สต.และได้รับการสนับสนุนเครื่องมือทางการแพทย์ที่ทันสมัย จากกรมส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่นมาโดยตลอด ทำให้ผู้ป่วยได้รับบริการที่ดี มีประสิทธิภาพทั้งเชิงรุกในชุมชนและเชิงรับ โดยเฉพาะผู้ป่วยเส้นเลือดสมองในระยะช่วงพ้นวิกฤต intermediate สามารถฟื้นฟูให้กลับมาเดินได้ และใช้ชีวิตประจำวันได้ปกติได้หลายราย ส่งผลต่อคุณภาพชีวิตและความสุขในชีวิตของผู้ป่วย แผนงานที่ 4 การให้บริการการแพทย์ฉุกเฉิน 1. โครงการให้บริการการแพทย์ฉุกเฉิน รพสต.บ้านเขาสมอคอน โดยจัดบริการดูแลรับส่งผู้ป่วยวิกฤตฉุกเฉิน เช่น ผู้ป่วยโรคหัวใจ โรคหลอดเลือดสมอง และผู้ป่วยหมดสติ เพื่อลดอัตราการเสียชีวิตของผู้ป่วยก่อนถึงโรงพยาบาล 2. โครงการอบรมอาสาสมัครฉุกเฉินประจำหมู่บ้าน เพื่อสร้างจิตอาสาฉุกเฉินของหมู่บ้าน และร่วมเป็นทีมเครือข่าย อาสาสมัครฉุกเฉิน ของงานบริการการแพทย์ฉุกเฉินของรพสต.การดำเนินงานส่งเสริมสุขภาพทั้งหมดของอบต.เขาสมอคอนสำเร็จได้ด้วยความร่วมมือของหน่วยงานทุกฝ่ายของอบต.เขาสมอคอนและภาคีเครือข่ายที่สำคัญคือ กรมส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่น โรงพยาบาลท่าวุ้ง สำนักงานสาธารณสุขอำเภอท่าวุ้ง ผู้นำชุมชน วัด โรงเรียน ศูนย์การศึกษานอกโรงเรียน และมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี ที่ให้ความร่วมมือสนับสนุนการทำงานในทุกๆด้าน อบต.เขาสมอคอนขอให้คำมั่น จะดำเนินงานด้านการสร้างเสริมสุขภาพ การป้องกันโรค ให้แก่ประชาชนอย่างต่อเนื่อง และพัฒนาระบบการให้บริการให้ดียิ่งยิ่งขึ้นต่อไป